ฉีดไปกี่หนแล้วเนี่ย
คนเดียวครับว่าจะฉีดซ้ำครับ
เหรอ อ๋อฉีดไปหนนึงฉีดกี่วันแล้วพี่เตยจำได้ไหม
มันอาทิตย์กว่าเลยนะ
อาทิตย์กว่า
ครับ
อ๋อตั้งแต่ผมมาหนนั้นป่ะ
ครับครับ
โอ้ก็โอ้หลายเหมือนกันอยู่นะ
อาทิตย์กว่าแล้วนะ
อ๋อเกือบ 2 อาทิตย์แล้ว
10 เกือบละ
ใช่ใช่ใช่
10กว่าวันแล้วเนาะ
อ๋อตอนแรกเป็นเพียด้วย
ครับโอ้ยเดินลุยเนี่ยขาวโพลนเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อฝั่งนี้คือพัน6 เดือน
6 เดือนตรงนี้
อ๋อด้านหลังนู้นระยอง5
ระยอง5
อ๋อเดี๋ยวคุยพันตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ที่ว่าเป็นเพียเนี่ยมันขึ้นมันกินตรงไหนพี่เตอมันเกาะ
มันก็เกาะเนี่ยยอดบางทีก็ยอดหงิกเลยนะ ยอดมันจะหงิกงอเป็นปุ่มบวมปุ่มเลยฟ่อนเลย
อืม อ๋อ
พอฉีดไปกับใบมันไม่มีอะไรเนี่ย
อืมโอ้ฉีดไปหนเดียวเนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้โหพี่เตอใช้สมแดงครั้งแรกไหมเนี่ย
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ประทับใจตรงไหนบ้างพี่เตอเท่าที่ดู
ประทับใจที่ว่าเพี้ยมันหาย
อืม
แต่ว่าพวกหัวพวกอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่พิสูจน์นะ
อืม
ก็รอครับ <laughs> ให้พิสูจน์ดีๆก่อน
ให้ขุดก่อน
ให้กดก่อน
ตอนนี้4 เดือนเนี่ยลงหัวหรือยัง
ลงแล้วครับ
ลองดูสักหน่อยไหม
ใช่ครับ
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
หัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่
อ่ะ ครับไม่เป็นไรลองคุยดูก็ได้ต้นไหนก็ได้
คุยตรง
ครับตรงไหนพี่
ไหนมันดีๆคุยตรงนี้ก็ได้นะ
ครับครับลองดูครับพี่เตอเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวกล้องลองดูนะ อ๋ออันนี้พันมันชื่อมันนะพัน6 เดือน
ครับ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 
อ๋อฝั่งข้างหลังระยอง 5
ครับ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 นี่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 
เดี๋ยวลองดูเนาะ พอจะเห็นหัวไหมโอ้อันนี้พันมัน6
ครับ
เดือนเนี่ยนะ
ครับครับครับนี่หัว
โอ้ อันนี้ฉีดสมแดงไปหนหนึ่งแล้วเนาะ
ครับครับผล
แล้วจะฉีดอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ว่าจะฉีดพรุ่งนี้ผลเปิดสักหน่อยครับฉีด
โอ้พี่เต๋อคุยอีกหน่อยทีเนี่ย โอ้ก็หัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม โอ้รอบต้นเลยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับครับรอบต้นเลย
โอ้ โอ้ รอบเลยจริงๆกันเนี่ย
ครับ
อืม ครับอ๋อเดี๋ยวจะฉีดอีกหนหนึ่งเนาะ
ครับครับจะฉีดอีกคนนึง้
โอ อ๋อนี่มันอายุมันเนี่ย4 เดือนแล้ว
ครับ4 เดือน
โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะเนี่ย
ฮะ
อืม